ครับนะครับ อ่ะมาพูดต่อเนาะ คดีลุงพล คือผมจะพูดอีกเรื่องนี้ก่อนนะครับที่ว่ามีคนบอกว่า เอาหน้าเดี๋ยวตำรวจก็จะส่งสำนวนละ ส่งสำนวนละ นะครับสรุปไม่จับใครเพิ่มใช่ไหม สรุปไม่จับใครเพิ่มใช่ไหมฮะ นี่คุณยังจะไป ให้สังคมเห็นว่า คดีนี้ลุงพลทำคนเดียวเนี่ย ไม่น่าใช้เวลา1 ปีเลยนะ เสียดายเวลาครับ เพราะอยู่นานก็ไม่ได้ ไปเห็นว่ามีใครน่าสงสัยมีใครร่วม ในการกระทำน้องอ่ะ คือคุณใช้เวลามากไปแล้วบอกว่าลุงพลทำคนเดียวเนี่ยคุณใช้เวลามากไป6 เดือนก็พอแล้ว ถ้าจะจับลุงพลคนเดียวนะ ถ้าจะจับลุงพลคนเดียวบอกว่าลุงพลทำคนเดียวคุณไม่น่าจะใช้เวลาถึง400 วันตอนนี้นะ และยังรวบรวมพยานยังไม่ได้รวบรวมหลักฐานไม่ได้ <laughs> มันเหมือนตลกคาเฟ่นะ นะครับอารมณ์นั้นเลยตลกคาเฟ่ ครบ1 ปีเพื่อจะหาบอกว่าเพื่อจะบอกสังคมว่าลุงพลทำคนเดียวนะจ๊ะ นะครับลุงพลทำคนเดียวนะจ๊ะนะครับ แบบนั้นนะ มันผิดหวังอย่างรุนแรง นะครับผิดหวังอย่างรุนแรง นะครับ จะพูดมุมไหนก็ไม่รู้นะว่าลุงพลทำคนเดียวนะ คือ เข้าใจคำว่า ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่า ลั้น ภาษาชาวบ้านคือลั้นอ่ะ ไอ้คนนี้ทำไมมันลั้นจังวะเนี่ย ไม่สนใจแล้วมั่นใจ ระวังมั่นใจมากนะ มั่นใจแล้วเจ๊งมานานมาเยอะแล้วมั่นใจ อันนี้พูดกับทางนี้นะ คือคนลั้น นะครับ เวลาลั้นต้องมีเหตุและผลด้วยนี่ทำให้คนทั้งประเทศ ที่บอกว่าไม่ใช่ลุงพลเนี่ย เป็นเหมือนอากาศธาตุ เหมือนอากาศธาตุไม่มีตัวตนในโลกนี้ อากาศธาตุนะ ผู้หญิง คนขายน้ำผู้หญิงที่มาจากวัด GPS แก๊งจำปาทั้งหมดเนี่ยเขามองเป็นอากาศธาตุครับ เหมือนไม่มีอะไรตัวตนอยู่ในนี้ ฉันจะเริ่ม น้องหาย9 โมงเป็นต้นไป จะเอาอะไรอ่ะอาจารย์พิระจะเอาอะไรอ่ะ ก็ผมจะเอาเด็กหาย9 โมงเป็นต้นไปเนี่ยคุณมีปัญหาไหมไม่มีครับผมไม่มีผมไม่มีครับผมนะผมไม่มี <laughs> นะครับ คืออารมณ์นี้อารมณ์นี้ฮะอารมณ์นี้ นะครับ อารมณ์นี้เลยนะครับ นะ มีปัญหาไหมเอาอย่างนี้อ่ะมีปัญหาไหมอาจารย์พิรชัดมีปัญหาไหมผมจะเอา9 โมงเป็นต้นไปนี่เด็กหายคุณมีอะไรเปล่า <laughs> ผมไม่มีครับผมไม่มีครับท่านเอาให้สบายเลยครับเอาให้สบายนะฮะ นะครับเอาให้สบาย นะครับ เอาให้สบายเลยนะครับ อย่าให้ คือให้เห็น ตาชาญก็อากาศธาตุนะครับ ตาชาญ แล้ว ตาชาญยายสมควร น้าทุกคนเนี่ย เป็นอากาศธาตุมาเลยครับ เป็นอากาศธาตุ ไม่มีตัวตนไม่มีเสียงใดๆไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยสักคน อากาศธาตุครับ นะครับ อากาศธาตุ ดังนั้นเมื่อมีสำนวนขึ้นมาก็เรียกว่า อารมณ์เดียวกันคือ ลุงพลเป็นคนฆ่าหลานคนเดียว นะมันก็แปลกใจนะ <laughs> ฆ่าหลานคนเดียวด้วย ฆ่าหลานคนเดียว นี่มีคนบอกว่าให้สงสัยลุงพลตั้งแต่ เดือนแรกๆแล้วครับตั้งแต่เด็กตายเนี่ย ทำไมคุณไม่จับตั้งแต่3 เดือนแรกเลยครับ คุณไม่น่าจะหามาขนาดนี้ เสียเวลาเป็น1 ปีอะ แล้วมาบอกว่าลุงพลทำคนเดียวอยู่ดีครับ แล้วเวลา365 วันเนี่ย เอาเวลา ล่นมาหน่อยนะฮะ เวลา300 วันเนี่ยเอา6แบ่งไปสัก4 เดือนแล้วกันนะแบ่งไปสัก4 เดือน เอาเป็นว่า6 เดือน นะครับ4 เดือนควรจับนะครับ แต่คุณเลยมา6 เดือนจน 7-8 เดือนเป็น นะครับไม่ใช่6 เดือนสินะ ถ้าบอกว่ามีคนบอกว่าลุงพลเนี่ยให้สงสัยลุงพลเนี่ย คุณควรจับลุงพลตั้งแต่3 เดือนแรกแล้วครับ เพราะคุณรู้ขนาดแล้วว่าลุงพลคนเดียวที่สงสัยลุงพลคนเดียวนะคุณไม่น่าจะหาเวลา มาใช้เวลาอีก ยาวนานขนาดนั้นน่ะ แล้วมาสรุปว่าลุงพลทำคนเดียวอยู่ดีครับเปลืองงบประมาณแผ่นดินไปเท่าไหร่เนี่ย เบิกงบประมาณแผ่นดินมาทำคดีนี้ไปเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่ามันเลย1 ปี365 วัน แล้วเลยมาอีก2 เดือนเนี่ย ก็ยังรวบรวมไม่ได้ แต่จับลุงพลคนเดียว ไม่มีใครช่วยลุงพลเลยอ่ะมาเจรไนครับว่าลุงพลคนเดียวก็คนเดียว ลุงพลนี่เก่งเก่งมหาโคตรเลย ถ้าลุงพล เป็นคนร้ายคนเดียวเนี่ยผมว่า ผู้ร้ายทั่วโลกต้องบินมาประเทศไทยแล้วครับ ต้องมาสู่ฮกลุงพล โอ้ยสุดๆได้ลุงพลเอ้ยโอ้ยนายนี่สุดยอดจังเลย ทำได้ยังไงบอกหน่อยสิ บอกหน่อยสิ ขนาดวัด GPS คุณยังสามารถมาอุ้มเด็กไปได้ <laughs> คุณวัด GPS อยู่นะ แต่คุณสามารถแบ่งเวลามาพาน้องไปซ่อนได้นี่คุณเก่งมากเลยคุณไปยังไงนะ The Fast เลยปะนะ เก่งมากครับลุงพลเก่งมากวัด GPS อยู่ที่หนึ่งเนี่ย น้องหาย 9:30 นเนี่ย วัด GPS อยู่ถึง 9:20 นฮะ แต่น้องหาย 8:30 นตัวทีน้องหาย 8:30 น ลุงพลยังอยู่ สวนยาง 9:20 น แต่ลุงพลสามารถ แวบมาหยิบเด็กออกไปไว้ที่หนึ่งที่ใดแล้วก็แวบไปวัด GPS ต่อ นะครับ แล้วมาบอกว่าน้องหาย9 โมงถึง 9:40 น <laughs> นะ แปลกดีแปลกดี นะครับเอาต่อไปทำไงลุงพลทำไงถึงเก่งจังเลย ก็ลุงพลวัด GPS แล้ว ก็คงไป ทำลายศพ ก็คงไปหาอะไรที่เป็นเครื่องมือทันสมัย ไปสามารถทำลายลายมือบนศพหมดเลย และถอดเสื้อผ้าแทนที่จะฝังดินทำไมมันเก่งแต่มันโง่จังเลยทำไมเหมือนจะเก่งสุดๆเลยครับแต่โง่ ทำไมไม่ฝังเด็กเลย ทำไมยังเอามาโชว์ให้โลกรู้นะครับแล้วก็คืนพ่อแม่ไปทำพิธีได้ ทำไมใจบุญจังเลย นะครับ นะครับ นี่ลุงพลทำในเวลาประมาณ7 นาทีครับผม โอมหาโคตรเลยครับ ลุงพลทำ3 ข้อใน7 นาทีนะครับข้อไหนบ้างครับ1มาหยิบเด็กออกจากบ้าน <laughs> อาจารย์เพียร1ลุงพลมาจับเด็กออกจากบ้าน ใน1 นาที ลุงพลเอาไปใส่กอไผ่ไว้2 นาที จากนั้นลุงพลก็ ทิ้งเด็กมา1 นาที <laughs> นะครับเป็นกี่นาทีแล้วนี่อาจารย์ลืมแล้ว <laughs> ลืมแล้วกี่นาทีมันครบ7ยังนะครับ จากนั้นลุงพลก็ใช้เวลาครึ่งวินาทีนะครับไปเอาเด็กออกจากกอไผ่นะครับแล้วก็ไปเอาสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างลายมือล้าง DNA ให้หมดจากตัวเด็ก จากนั้นลุงพลก็ใช้เวลาเศษเสี้ยวของวินาทีมาถอดเสื้อผ้าออก แล้วก็จัดฉาก จากนั้นลุงพลก็ หนีมาหาเด็ก <laughs> หนีมาหาเด็ก นะ โอ้ ผู้ร้ายทั่วโลกนี่ต้องสู้ฮกเลยนะครับสู้ฮกมากครับลุงพลลุงพลเก่งมากเก่งมาก <laughs> ลุงพลเก่งมากนะครับต้องได้รับอะไรนะ อะไรนะ <laughs> ต้องได้รับรางวัลนะรางวัล รายการอะไรเขาให้รางวัลอะไรนะรางวัลอะไรนะ <laughs> รางวัลที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะ รางวัลอะไรนะ นะครับ Guinness Book Guinness Book Guinness Book ลุงพลต้องได้รับ Guinness Book นะครับผู้ร้ายแห่งศตวรรษที่21เลย <laughs> นะ ผู้ร้ายแห่งศตวรรษที่21นะครับ โอ้หายากนะอย่างนี้นะครับต้องสู้ฮกสู้ฮกครับ ในศตวรรษที่21นี้ ไม่มีใครสู้ลุงพลได้แล้วนะครับ ต้องมอบโล่มั้งเนี่ยต้องมอบโล่ ผู้ร้ายทั้งโลกต้องมอบโล่ให้ลุงพลแล้วให้ไปรับด้วยนะครับ และก็ต้องได้รับ อะไรอีก ได้รับรางวัลมากมาย ถ้วยในการทำ คนตายได้อย่างรวดเร็วที่สุด ทำคนตายโดยไม่แตะเนื้อต้องตัว <laughs> ทำคนตายโดยที่ไม่มีใครรู้ได้เลยว่าทำยังไง ตำรวจในประเทศไทยใช้เวลานานมาก ถึง400วันยังสรุปสำนวนไม่ได้เลยนะฮะ โอ้นะครับลุงพลนี่สุดยอดนะสุดยอดนะ ไปแล้วครับไปแล้วเมื่อกี้คนเมื่อกี้ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วนะครับ นะครับ โอ้เก่งจังเลยแล้วลุงพลเราเนี่ยนะแม่น่ายกย่องน่ายกย่องใช้เวลา7นาทีนะครับทำครบ3ข้อที่มีการกล่าวหาเลยนะครับ นะสุดยอดสุดยอดนะลุงพลนะอย่าให้เจอนะลุงพลนะเก่งขนาดนี้นะ หนาวเนี่ยหนาวเนี่ยนะครับ นะครับ นี่ จะมีสำนวนอยู่เหรอครับเนี่ย จะมีสำนวนอีกเหรอครับเนี่ย สำนวนยังไงนะเมื่อน้อง ต่างๆก็บอกว่าหายก่อน9 โมงอะ หายก่อน9 โมงลงกินเนสบุ๊กนะ <laughs> เป็นการฆ่าเด็กที่ประหลาดที่สุดใช้เวลา7 นาทีอ้าวเสียงมาอีกละเสียงมาอีกละใช้เวลา7 นาที ทำอย่างสุดยอดสุดยอด <laughs> สุดยอดเลยไม่มีใครเทียบได้แล้วนะครับ นะมีผู้ร้ายในโลกนี้กี่คน ต้องเอามาเรียงตัวกัน แล้วก็พูดถึงคุณภาพในการฆ่าคนได้อย่างชำนาญโดยไม่ให้รู้ว่า มีการแตะเนื้อต้องตัวเด็กเลย ไม่มีร่องรอย หลักฐานอะไรเลย ทำได้เก่งมาก <laughs> ทำได้เก่งมากนะครับ ไม่น่าเชื่อแล้วไม่น่าเชื่อแล้วลุงพลเอ้ย นะครับ <laughs> นะครับ คนบ้าอะไร นี่ยังมาสนุกสนานฆ่าเด็กแล้วยังเอาศพเด็กมาวางเล่นอีก <laughs> แทนที่จะฝังไปจะเผาไป จะเอาไปถ่วงน้ำ ก็หาไม่เจอแล้ว อ้าวขนเป็นไงขนเป็นไงทำไมถึงขนร่วงไม่ได้กินเพชรดีกรีหรือ <laughs> เพชรดีกรีเขาก็มีนะทำไมไม่ กินเพชรดีกรีก่อนไปฆ่าเด็กทำให้ขนร่วงนะ <laughs> แย่เลยนะเหมือนจะเก่งนะแต่ว่าทำไมเอาศพมาวางไว้นะลุงพลนะ ประมาณนี้นะ แม่นะครับสุดยอดสุดยอด นะครับ ผมก็อยากเห็นสำนวนนะผมอยากเห็นสำนวนมาก นะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้อาจารย์พิรชัดบ้าไปแล้ว <laughs> นะครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยฆ่าคนเร็วที่สุด ลุงพลถูกแล้วถูกแล้ว ไม่มีกันเล่นมุกเองนะ ลุงพลนะเล่น ฆ่าคนเร็วที่สุดในโลกฆ่ายังไงไม่รู้ลุงพลก็ยังไม่รู้เลยว่าลุงพลฆ่ายังไง ลุงพลก็ยังไม่รู้เลยว่าฆ่ายังไง สงสัยฝันไปมั้ง นะครับ ลุงพลนะ เก่งจริงๆเลยนะต้องสู้ฮกนะชั่วโมงนี้ต้องสู้ฮกนะ แม่ฆ่าเด็กไวยังกะวอก <laughs> ฆ่าเด็กไวมากนะครับ โอ้ยตายแล้ว ฆ่าเด็กจนไม่รู้ว่าฆ่าตอนไหนอะ ฆ่าตอนไหน นะครับ ตาชงตาชาญก็เห็นว่าลุงพลยังอยู่ตรงนั้นเลยแต่ลุงพลมาฆ่าเด็กไปแล้ว <laughs> ตาชาญไม่รู้นะเนี่ยว่าลุงพลแวบมาได้ภายในวินาที ยังกะ ฮีโร่ในหนังเลยนะฮะ แม่ลุงพลนี่เก่งจริงเนาะนะครับ ไอ้เวลาเด็กหายเนี่ยผมอยากทราบสำนวน ว่ายังใช้เวลาเด็กหายเหมือนเดิมไหม ถ้าจงใจเนี่ย ถ้าเจตนาจะใช้เวลาเด็กหาย อันเดิม จะจับทางง่ายๆครับ จะจับทางง่ายๆนะครับ <laughs> อาจารย์นั่งอ่านไปอ่านมาทำไมขำจัง <laughs> นะ ลุงหายตัวได้ <laughs> โอ้ลุงโอ้มีนานะเขาบอกว่าลุงเป็น ไสยศาสตร์ลุงพลเนี่ย เสกให้ตัวเองหลายคนก็ได้ครับ หลายคนก็ได้อีกคนหนึ่ง วัด GPS อยู่นะ <laughs> ลุงพลแยกร่างอะไสยศาสตร์ เพียงลุงพลแยกร่างนะครับนะครับคนหนึ่งไปวัด GPS นะเอาคนหนึ่งมาอุ้มเด็กนะ เอาคนหนึ่งไปเลยครับ คนหนึ่งไปเฝ้าอยู่ ซุ่ม <laughs> นึกไม่ออกนึกไม่ออก นะซุ่มกอไผ่ซุ่มกอไผ่ ไปให้ คุณชื่อบอใบไม้นะเห็นก่อนนะไปให้คนใบไม้เห็นก่อนแวบไปแวบมาแวบไปแวบมา ให้คนใบไม้เห็นว่ากำลังกรีดยางอยู่กรีดยางรถนะ <laughs> ไม่ใช่กรีดต้นไม้นะครับกรีดยางรถแถวนั้นนะฮะ แล้วก็แวบไปอยู่ กอไผ่ กอไผ่แล้วมากรีดยางให้คนบอใบไม้ได้เห็นแวบไปแวบมานะครับต้องสร้างหลักฐานไปเยอะๆนะครับนะ โอ้ยลุงพลเนี่ยมันประหลาดมากเลยนะ ประหลาดมากนะลุงพล นะครับ ทำยังไงดี <laughs> นี่มันยังจะมาอีกนะ <laughs> นะครับ นะ ต่อไปก็ การหาย ถ้าสำนวนยังอ้างว่า ลุงพลเด็กหายอยู่ช่วงนี้อยู่ช่วงเดิมเนี่ย แสดงว่าเจตนาครับ เจตนาจะเล่นลุงพลจริงๆ แล้วก็ สำนวน นะครับ สำนวนที่จะ เหมือนกับว่า ข้อมูลการ เป็นพยานว่าน้องหาย ก่อน9 โมงเนี่ยเขาจะเอาทิ้งหมดเลยนะ เขาเอาทิ้งหมดเลยนะ เขาเอาทิ้งหมดครับ ถ้าคุณทิ้งหมดมันก็ มั่วหมดแล้วครับถ้าคุณทิ้งเวลาน้องหายจริงมันก็มั่วหมดครับ มันก็เสกได้ครับมันก็เสกได้ให้ลุงพลเป็นอะไรก็ได้ครับ คุณจะเสกลุงพลเป็นอะไรก็ได้ครับ สวัสดีครับคุณแจนแจนครับ คุณเต็กสวัสดีครับตกบัตรให้แล้วนะครับคุณปฐมพรสวัสดีครับ <laughs> นะครับ นะครับ ทำไงดี ดังนั้นต่อให้คุณอ้างว่ามีหลักฐานเด็ด เด็ดทั้งสวนเลยครับหลักฐานเด็ดทั้งสวนเลย ผมก็อยากดูว่ามันเป็นยังไงคือสังคมจะรอดู สังคมจะรอดูนะครับ มันเหมือนคนรู้แล้วจะรอดูว่า เขาเขียนอะไรแค่นั้นเอง นะครับเขาเขียนอะไร นะครับเพราะว่าคุณ ไม่สนใจ คนกลุ่มหนึ่งมองเป็นอากาศธาตุครับ อากาศธาตุแล้วไปเลือกมองในสิ่งที่ต้องมองนะครับ ไปเชื่อเวลาปิดของคอมพิวเตอร์ ไปเชื่อเวลาปิดของโน้ตบุ๊ก การเล่น YouTube ครับ ซึ่งเวลาไป ต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ย มันจะสนุกตรงนี้แหละครับ เบิกความผู้ที่ พวกท่านมองเป็นอากาศธาตุไม่เห็นเขาเนี่ย เบิกความไปครับ แล้วคุณจะงงว่า เมื่อคุณไม่หยิบ เมื่อคุณไม่จงใจที่จะ หยิบ บุคคลที่มีอยู่ตอนนี้เขาก็โตครับ ถ้าเขามีอายุเขาก็จะมีอายุมากขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้น ความจำเขายังดี เขาจะบอกไปตามตรงอ่ะเขาเห็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เขาพากันหาเด็ก ก่อน9 โมงอ่ะ นะครับผมถึงบอกว่า เนี่ยมันจะมาแล้วมันจะมาอีกแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว อะไรแปลกประหลาดมากนะครับ ทำให้เด็กกลุ่มหนึ่งมาหาเด็กก่อนเด็กหายนะครับ ทำไมถึงพูดเช่นนั้น หนึ่ง มีคนไปแจ้งเพจมุกดาหาร ว่ามีเด็กหาย 7:30 ถึง 9 โมงโดยประมาณ ก็แสดงว่ามันหายไม่ถึง 9 โมง ทำไมเขาถึงไปแจ้งความก่อนที่น้องจะหาย ประหลาดอีกแล้ว คนในอนาคตย้อนมาในอดีต หรือมาเหมือน โดเรมอน นี่สงสัยคบกับโดเรมอนเลยมาแจ้งความย้อนหลัง แจ้งความล่วงหน้า พิมพ์ในเพจเรียบร้อยว่าช่วยดูเด็กหน่อยนะตามเด็กหน่อยน้องหายนะหน้าตาแบบนี้แบบนี้ คนอะไร มาแจ้งหายก่อนเวลาน้องหาย น้องยังนอนอยู่คุณไปแจ้งหายได้ไง <laughs> ต่อมา พี่กับแก๊งจำปา นึกยังไงมาหาเด็กหายล่วงหน้า หาเด็กหายล่วงหน้ายังไง อ้าวก็มาหาตั้งแต่ 8:30 จนถึง 9 โมงหาจนเมื่อยเลย แต่ตำรวจอ้างว่าเด็กมาหาย 9:40 แล้วคุณไปหาในอนาคตทำไม <laughs> นะครับ มาแจ้งความล่วงหน้าก็ได้ด้วยประเทศไทยนี่คุณดู โดราเอมอนมากเกินไปหรือเปล่า <laughs> นะครับ มาแจ้งความหายล่วงหน้าครับ ตารกจริงๆนะ นี่คุณทำให้ตำรวจเขางงนะเนี่ย <laughs> นะครับ ตำรวจงงใหญ่เลยนะตำรวจงงใหญ่เลย ไม่เคยดูเดเรมอน <laughs> โดเรมอนไม่ใช่เดเรมอน นะครับ นะครับ มันเป็นไปได้ยังไง ในประเทศไทยมันมีอย่างนี้ด้วยหรือ นะครับมีคนมาแจ้งความ และมาเขียนในเพจเวลาชัดเจนว่าเด็กหายแล้ว แต่ความจริงเด็กไม่หาย ตำรวจบอกว่าเด็กไม่หายอ้าวเด็กอยู่ไหนล่ะถึงไม่หายเด็กคงเข้าไปในคอมพิวเตอร์ <laughs> เด็กคงอินดูหนังไปแล้วอินยังไงอินเข้าไปในคอมพิวเตอร์เด็กไม่หายพวกคุณก็หาไปสิแล้วเด็กก็ออกมาจากคอมพิวเตอร์เพราะว่าเด็กอิน <laughs> เด็กดูมากอินเกินไปเลยเข้าไปในคอมพิวเตอร์ อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก นะครับขอบคุณมากเด็กหายเนี่ยเข้าไปในคอมพิวเตอร์ พวกคุณจึงไม่รู้แล้วก็ไปแจ้งความทั่วไป จริงๆแล้วเด็กเข้าไปในคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วก็ออกมานะครับ โอ้ยปวดหัวกับคดีนี้จังเลย <laughs> ปวดหัวมากเลยคดีนี้เอายังไงดีเอายังไงดี เด็กหายก็ไม่รู้ เด็กไม่หายก็ไปแจ้งความ ไม่รู้ว่าเด็กมันอินเด็กมันอินอะไรครับอินคอมพิวเตอร์ เข้าไปในคอมพิวเตอร์นะฮะ <laughs> นะครับ ต้องฝากทนายตั้มนะต้องระวังนะ เดี๋ยวหาว่าเด็กหายไปในคอมพิวเตอร์ก่อนยังไม่ได้หายจริง <laughs> เฮ้ยปวดหัวปวดหัว ดื่มน้ำดีกว่า ต่อไปรู้สึกเจ็บคอเจ็บคอ <laughs> ต่อไปรู้สึกเจ็บคอแล้ว นะ นี่คดีนี้ทั้งปวดหัวทั้งเจ็บคอนะ ต้องปวดหัวทั้งเจ็บคอไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วต้องปวดหัวทั้งเจ็บคอ